ผมรู้สึก เป็นเกียรติและมีความยินดี ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในวันนี้ ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนว่า สถานที่ ที่ยืนอยู่ที่นี้ที่จัดการแข่งขันที่นี้ ในอดีต เมื่อปี 2556 นะ ท่านนายกอา นายกพงศักดิ์เนี่ย ท่านมีวิสัยทัศน์ ค่อนข้างกว้างไกล แล้วก็ถือว่าเป็น ผู้นำ ที่ มีจิตใจที่จะ เห็นการไกล ท่านก็ได้มาหารือว่า ชุมชนตลาดเก่าเนี่ย พี่น้อง จำนวนมากเยาวชน เราขาดโอกาสเรื่อง การบริการสาธารณะ ด้านกีฬา ในหลายๆด้าน จึงได้ดำริที่อยากจะ สนามหญ้าเทียมนะที่เรายืนอยู่นี่ สนามหญ้าเทียม เพราะว่าไหนๆจะทำให้กับพี่น้องสักทีเนี่ย ขณะนั้นสนามหญ้าเทียมในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ใน 14 จังหวัดหรือในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยัง ไม่ค่อยมีจะอยู่ในกรุงเทพ ก็ได้ ดำริแล้วก็มา เป็นสนามจารูเนี่ยเป็นสนามหญ้าเทียมแห่งแรก ที่เรายืนอยู่นี่นะงบประมาณตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดจะ100 กว่าล้านนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะสร้าง สนามบริการสาธารณะให้กับชุมชนในเรื่องกีฬา นะครับ ผมเองก็ได้ติดตามแล้วก็ ในระหว่างสนามสร้างเสร็จเนี่ย ท่านนายกท่านก็มีจิตใจ ให้เกียรติประชาชนก็ให้ชุมชน ในที่นี้ได้ดูแล บางที ในช่วงแรกๆบางทีเที่ยงคืนหรือบางวันเนี่ย ก็มีคนมาเล่นกีฬาแล้วก็โทรตอนนั้นผมย้ายไปแล้ว ก็โทรว่า วันนี้จะเล่นฟุตบอล ทีมฟุตบอลมาเข้าคิวยังอยู่อีกเยอะนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านยุสินกับผู้บริหาร ที่ ได้กรุณา สนับสนุนให้กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามได้จัดฟุตบอลลีก แล้วในความฝัน ของ ผมหรือหลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะในพรรคประชาชาติเนี่ย เรามีท่านวรวีมักกุดี ซึ่งอดีตเคยเป็นนายกสมาคมฟุตบอล และเป็นกรรมการฟีฟ่า ซึ่งวันนี้ท่านติดงานจริงๆท่านจะมาด้วย ท่านก็มีความมุ่งมั่นว่า ทำอย่างไรจะพัฒนา ฟุตบอลหรือกีฬาอาชีพให้กับพี่น้องใน3จังหวัด เพราะวันนี้ฟุตบอล เป็นอาชีพและอาชีพฟุตบอลเนี่ย บางทีแข่งกันแค่ ผู้แข่งกับโค้ชกับทีมเนี่ยไม่ถึง2ทีม ไม่ถึง100คน แต่คนดูเป็น 6,000 ล้านเลยในฟุตบอลโลกที่จะเกิดขึ้น มันเป็นอุดมการณ์มันเป็นการกีฬาเนี่ยคนมี อุดมการณ์ต่างกัน คนมีความเชื่อต่างกัน คนมีความชอบต่างกัน คนมีความแตกต่างกันแต่กีฬาก็ทำให้รักหรือเชียร์ทีมเดียวกัน นะครับ ดังนั้นจึงผมคิดว่า ในพี่น้องของเราในภาคใต้เนี่ย เป็นพี่น้องที่รักเรื่องการกีฬาและเมื่อได้ทำทาง สมาพันธ์นะฮะสหพันธ์นะ สหพันธ์ไม่ใช่สมาพันธ์ทาง ท่านด็อกเตอร์เนี่ยได้จัดสหพันธ์ฟุตบอลโดยเฉพาะเริ่มจากโรงเรียนเอกชนแต่ปีหน้าอยากจะขอให้อายุน้อยกว่านี้อีกนิดหนึ่งจะได้อยู่กับโรงเรียนนานพออายุ 18 เดี๋ยวก็ต้องสร้างใหม่ นะครับ แล้วก็ทาง ผมเองวันนี้รู้สึกดีใจนะฮะเรื่องกีฬาเนี่ย มันนอกจากสุขภาพเนี่ยมันติดตัวไปตลอดแล้วทั้งเรื่องน้ำใจทั้งเรื่อง สังคมแล้ววันนี้การแข่งขันกีฬาไม่ใช่นักกีฬามีความสุขอย่างเดียวผู้เชียร์ก็มีความสุขครับผมขอชื่นชมนะครับและอย่างทราบว่าวันนี้แค่จังหวัดยะลาได้มีตัวแทนไป2ทีม จังหวัดนราธิวาสอันนี้มีบาบอมามีหลายคนมาจังหวัดปัตตานีก็จะมีทีมและจะไปแข่งขัน ซึ่งถ้าไม่อยู่ในช่วงเลือกตั้งก็อาจจะพูดแนวความคิด ที่ไปไกลกว่านั้น ในตอนที่อนุมัติ สนาม จารูเนี่ยเป็นหญ้าเทียมนะโอ้โหคนตื่นเต้นเลยต่างประเทศที่มาเนี่ยมาเลมาชื่นชม ตอนนั้นก็สนับสนุนให้สนามเรนโบว์ที่ปัตตานีมีอัศจรรย์นะ ก็อันนี้ก็อยากเป็นตัวอย่างครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับเพราะว่าได้เห็น น้องๆลูกหลานได้เห็น สมาคมโรงเรียนเอกชน ได้เป็นจุดเริ่มต้นผมเชื่อว่าปีนี้เป็นครั้งที่2ปีหน้าครั้งที่3ครั้งที่4จะมีความยิ่งใหญ่กว่านี้และจะ เป็นการ เดินมาเพื่อสร้างความ เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆกีฬานะครับครับในท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน โดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆที่เป็นนักกีฬานะครับที่ ท่านได้ มาร่วมในการแข่งขันคือปีหน้าปีนี้ยังไม่ได้แชมป์ปีหน้าทีมอื่นก็จะได้แชมป์นะครับครับก็ขอให้ ผมก็ขอปิดการแข่งขันฟุตบอลลีกโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามครั้งที่2ณ บัดนี้ครับขอความสันติสุขจงเกิดแก่ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ